วัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เออ
อันนี้โจเซฟพี่โจเซฟน้อง
Where you from
เอส
Where you from ฮัลโหลโจ
อะไรนะพี่
อย่าเขินมานี่มานี่มาอย่าเขินดิโจมานี่อย่าเขินดิ
อยู่ดี
แจ็คถามว่า where you from
ไทยแลนด์แล้วพี่
โอเค
ไม่ใช่มาหมายถึงมาจากแก๊งไหน
อ๋อ ก่อนหน้าใช่ไหมครับพี่
อืม
LK ครับพี่
อืม
เป็นลูกเต้าเหล่าใคร
ป๊าป๊าชื่ออะไร
เราสืบสานประวัติแป๊บนึงนะครับ
ไม่มีครับพี่
คุณเจมส์
อืม
เอ้ย มีครับมี
พ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร
ไม่รู้ว่าเขารับไหม
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
เอ้ยน้องไอหัวหมวกขาวมาฟังอะไรวะ
ไม่พี่เท
เขาคุยกันอยู่
ชิ้นส่วนพี่เทชิ้นส่วน
แหลมแหลม
พี่ชิ้นส่วน
เอ้ยโอ้โหไว้ก่อนเลยเจมไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย
ปากโคตรดีอ่ะ
โอ้
พ่อชื่อชักครับ
ไหนชื่ออะไรนะ
ครับ
อ๋อมันตายหาเวลาแล้วไม่ใช่เหรอไปนั่นแหละ
โอ้
โห
โห
เอายังเหรอโอเคยังอยู่ยังอยู่โอเคโอเคโอเค
ดูดีครับ
เราเหมือนคาดกันที่น่าจะเป็นสตาร์ไอ้ดัมเนสสตาร์ทาวปะใช่ปะ
อะไรครับ
ชักนมเคยเล่นปะสตาร์ทาว
เคยตอนชิงบ้าน
อ๋อพลาดกันคาดแค่นิดเดียวโหจะได้อยู่ด้วยกันอยู่ได้ฮะเฮีย
ถูกครับ
เองเรียกป้าปาโชคก็ได้น้อง
เองเมนอะไรเนี่ยเองเล่นเองได้แข่งอีสปอร์ตไหม
ตอนนี้เหรอครับพี่
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่
แข่งกันทีมอะไร
SMD ครับ
เย้
เป็นเนี่ยโหดอ่ะนี่มันสนิท
อะไร
ไม้หนึ่งอ่ะไม้หนึ่งอ่ะ
น้องสนิทกับโชคพี่ช่วยกะ
ใช่เหรอ
น้องพวกผมเนี่ยพี่ใช่ใช่
ไม้หนึ่งอ่ะ
ไม้หนึ่งเหรออันนี้
ต้องน้องมาหลายวันละ
อันนี้ไม้หนึ่ง
ไม้หนึ่งอ่ะไม้หนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวพี่ขอลองหน่อยนะน้องคือพอดีพี่ก็มั่นใจตัวเองอยู่ไง
เฮ้ย
เย้
ได้ได้ได้
เจเดอ
เย้ดอไม่ได้ต้องผ่านพี่แจ็คอะต้องผ่านมือพี่ผมอะ
เอาด้วยไหม
เออถ้สมมติว่าแพ้คือไม่ผ่านนะใช่ปะ
ขาวๆอะ
ได้ครับพี่ชาย
เฮ้ย
แล้วจะลองที่ไหนคือจะลองที่ไหน
วันนี้ขอมั่นใจนะพี่ผมบอกก่อน
อ๋อโซโล่ระเบิดลอยย้อน
อ้าวทำอะไรครับมาทำอะไรไม่ถือว่าเขามาเทรดอะไร
เออนี่คือมาอะไรเนี่ย
เนี่ยชิ้นส่วนนะพี่แจ็ค
ยัง
คืออะไรครับพี่เจม
เทศยัง
ยังอ่ะ
อ้าวแล้วยืนฟังฟรีคืออะไรเนี่ย
ก็รอเขาแจ้งอยู่ไง
เออเนี่ยรออยู่
อ้าวแล้วเดี๋ยวผมอะ
แต่พี่เจมไม่ไหวนะอาวุธอะ
อยากให้กูรู้ว่าแม่งเป็นใครเดี๋ยวกูจะกระทืบแม่งด้วยไอ้เหี้ย
จริงไอ้โชคใช่ไหมพี่
ใช่ไอ้เหี้ยโชคอ่ะอยากให้กูรู้ว่ามันอยู่ไหน
เออเฮียโชคอ่ะอย่าให้รู้นะ
โอเค
น่าสเตนเอ้ย
อุ้ยเจ็บอยู่นะบอกแล้วว่าอย่ามายืนฟัง
ไอ้เหี้ยโชคเอ้ย
โอ้โห
เออเฮีย
มึงนี่ทำตัวจัดแหลนนะเดี๋ยวกูตบไอ้สัตว์
โห
ชอบมายืน
ไอ้โชคเหรอพี่
โชคผมบอกแล้วไปไกลอย่ามายืนฟังพี่โชค
มึงอะ มึงอ่ะ
อ่ะเอา
มึงอ่ะยืนทำอะไรมึงอ่ะ
เคนน้อยไงพี่พี่รู้จักเคนน้อยไหมเนี่ยฟอลโล่เป็นเคนน้อยพี่ดูดิ <laughs> ดูดิทรงโคตรได้ดูดิ
โอ้เคน
แต่มึงเปลี่ยนได้ปะ
หล่อพี่แจ็คเอาตรงเลยหล่อป่ะพี่แจ็คหล่อป่ะตรง
เหมือนจริงด้วยพี่ดูดิดูการแต่งตัวมาดิ
อ่ะพี่ว่าหล่อป่ะพี่ว่าหล่อป่ะตรงเลย
มา เอาเทรดดีครับรออะไรเอาแอคอะไรนี่คือทำงานไหมครับ
อ๋อเทจากพี่แจ็คมาให้ผมครับ เอาเหรอครับเจม
ใช่อะไรครับโครงรถเหรอ
ชิ้นส่วนใช่ครับสองสีครับ
เขา ticket ว่าอะไรเขา ticket ว่าอะไรทางการ ticket ว่าอะไร
เทศชิ้นส่วนรถครับ
เออแล้วยังมาถามอีกคืออะไรโชค
อ้าวโอ้โห
เอามันมีสองชิ้นอ่ะอีกชิ้นเดียวป่ะล่ะ
สองชิ้นเลยครับ
อันนี้เป็นเจมส์คือนักเลงเหรอเดี๋ยวผมอะ
400,000ครับ400,000
เดี๋ยวปะ
เรียกอะไรครับเรียกอะไร
แคมป์เฮ้ยโทษครับ
พี่เจมส์ครับสรุปอาวุธพี่เก่งขึ้นยังเนี่ย
เลข
599
599
ไอ้เจมเมื่อกี้
พี่แจ็คเรียกอะไรครับพี่
ตีปากหลามดำแตกไป4ทีน่ะล็อกหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเหรียญ50 50จริงวะ25 25 25ไปไหนสัตว์
ไอ้โชคไปเร็วขาดชิ้นเดียวไอ้เหี้ย
ถ้าเหรียญ25ต้อง4ทีติด
เอางี้ป่ะเดี๋ยวพี่ขอลองมือหน่อยคืออย่าหาพี่ไม่เตือนนะพี่บอก
โจไป
โอเคพี่ชาย
พี่แจ็คไปโจ
พี่ไม่เตือนนะ
อะไรนะพี่
โจนั่งไปกับพี่แจ็คมานั่งรถมากับพี่แจ็ค
ได้
อย่าพี่ไม่เอามือนะพี่แบบ
โจเออ
พยายามละพี่พยายาม
ไม่โจฟังพี่แต่คนนี้คือไม้หนึ่ง
โดนจริงนะ
มา
โดนนะ
แต่คนนี้คือไม้หนึ่งน้องชาย
ไม้หนึ่งของจริงเลยคนเนี้ย
ผมรู้สึกว่าพี่แจ็คจะชนะยังไงไม่รู้อะ
อันนี้ไม้โนนะอันนี้ไม้โนนะ
มั่นใจอะผมมั่นใจ
อันนี้ไม้โนแต่กูขอไม่พูดเลขว่าโนอะไร
โนหนึ่งเหรอ
โอ้เนี่ยคือมิน
ขัดล้อเหี้ย
ไม่คือคนเขารู้อยู่แล้วให้คนเขาตัดสินใจกันเอาว่าไม้โนคือไม้อะไร
ก็ใหม่เหรอ
ทีนึง
ไม้โนคือไม้อะไร
เฮ้ยโหเห็นสาวใส่ชุดกี่เพ้าแล้วแม่งใจละลายว่ะอยากให้อั่งเปาอ่ะโหแต่เขาขึ้นรถแล้วไม่ไหว
ขอหน่อยครับขอหน่อย
เอาเลขอะไรครับเลขอะไรครับเลขอะไร
อยากได้อั่งเปาครับอยากได้อั่งเปาค่ะ
348
มา
ขออั่งเปาหน่อยค่ะ
มา
เราไปพี่แจ็คดิ
เลขอะไรครับเลขอะไรครับเลขอะไร
367ครับ
348ครับ
เอาไป30นะโหเอาไป
รถเต็มรถเต็มโป
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
348ครับ348
รถเต็มพี่ลงพี่
ได้ไหมครับ
เอ้าคืออะไร
276ครับ
เสียงคนนี้
สรุปรับงานไหมเอ่ย
อุ้ยได้แล้วได้แล้วแลกรถได้แล้วพี่แจ็ค
นั่งข้างๆ
แลกรถไปพี่
มึงเปิดกาชาเหรอ
เรื่องอะไรครับนี่
ไอ้เหี้ยมึงโดนกูแดกหลายรอบเลยไอ้เหี้ยมึงร้องดิเอากล่องข้ามกล่องเลยดิมีกล่องปะมีกล่องปะ
เขาให้กูมาแจกแกกูแจกหญิงหมดอ่ะกูไม่สนไอ้เหี้ยกูเหี้ยอยู่แล้วเอาง่าย
กระเป๋าเลขนี่
เจอกันนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โปโลโปโลโปโลมาบ๊ายบายเขาหน่อยดิน้องมาบ๊ายบายเขาหน่อยดิ
กล่อง โชว์ของกล่องหน่อยโชว์
พี่ชาย
เพราะรถท้ายคานยังเหลืออยู่ไหมมีคนจะเช่า
เหลือ
โอเค
เดี๋ยวเจอกันหลังกลางเจอกันหลังกลาง
โอเคครับ
โปโลโปโลมาบ๊ายบายหน่อยดิอั่งเปาชุดกี่เพ้าเนี่ย
เธอพาไปเบิกสายค้านหน่อย
เย็นนี้เจอกันที่ห้อง VIP นะน้องเฮเว่นอะเฮเว่น
ไม่ได้ปิดไม่ได้เปิด
อ๋อเหรอ
แม่ฟิลเฮเว่นมันเล่น
สรุปว่ารับไหมครับร้านนึงเนี่ย
บ๊ายบายครับผม
ถ้าวันนี้นั่งข้างๆเฉยๆนะคะ
ไม่เอานั่งข้างเลยครับเอาสุดเลยร้านนึงเนี่ยสุดเลย
276 276
เอาจริงไหมครับเอาจริงไหม
อุ้ยราคาดี
อันนี้
โทรท็อปอีกด้วย
ไม่ทราบว่าเก่งแต่ปากหรือเปล่าครับ
อุ้ย
ของอย่างนี้ต้องลองป่ะคะ
ไป
ถ้าลองแล้วไม่อร่อยทำไงมีเงินคืนไหมครับถ้าลองแล้วไม่อร่อย
มากเลย
แม่โทรมาแล้วค่ะ
คืออะไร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 เจอกัน
ที่ทำงานร่วมกับเราอ่ะพี่คนนี้
เอาโปโลรักเก่านี่หว่าใช่ไหมโหไปก่อนเลย
โหเฮ้ยรถมันเอ้า